ต่อไปที่หลายคนสงสัยกันสุดๆว่าได้รับผลกระทบเรื่อง damage ไหม damage ลดไม่ลดอะไรยังไง ผมไม่สามารถพูดแทนอาชีพอื่น ไม่สามารถพูดแทนสายอื่นได้ จะ test แค่เฉพาะตัวนี้นะครับ ก็คือ Monk คริชูล่าคริเนี่ยแหละ ดูว่ามันจะได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหน และเป็นที่แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถขยับตัวละครได้ง่ายขึ้นก็คือ เติมเกมกับร้าน Richman Shop ครับ add Line ID มีตัว at sign นำหน้า Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติม ROX ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น และยังสามารถเติม Cafa VIP ได้ในราคาถูกกว่าเติมเองในเกมด้วย นอกจากนี้ยังมีเกมชั้นนำอื่นๆ อีกมากมายหลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com/home และเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง 10 เดือน หรือว่าจะ add Line ID มีตัว at sign นำหน้าไปที่ @richmanshop ให้พนักงานเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop ตัวแรกขอ test ที่ Orc Lord level ผมขอเป็นเลเวล 120 เท่าเดิมแล้วกันเท่ากับ patch เก่า มันจะได้เห็นตัวอย่างชัดๆหน่อย buff ธาตุไฟใช้แมลงวัน แล้วก็ขวด 1 นาทีครับ ตัวนี้พูดล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วกันว่าของเดิมเนี่ย DPS มันจะอยู่ประมาณ 2,000 ล้าน เดี๋ยวมาดูว่า patch นี้ DPS มันจะตกหรือเปล่า ตกมากตกน้อยขนาดไหน เดี๋ยวลองดู ก็เท่าที่ดูแล้วตัวออกน่าจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรใด ๆ นะครับ 1 นาทีก็น่าจะได้ใกล้เคียงแหละ 1,900 2,000 ราวๆนี้ ตีตัวออกไม่ได้รับผลกระทบครับได้อยู่ครับ1,900ตัวต่อไปที่หลายคนอยากให้ test ก็คือตัว Northseeker Northseeker ผมจะเปิดให้มันตีตัวผมด้วยนะ ของเดิมถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ล้านนะครับ ของใหม่น่าจะได้รับผลกระทบเยอะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นี่ 2,000 ยังไม่ถึงเลย นี่อย่างกับไม่ได้เปิดให้ AI มันตีอะ damage ที่เกิดขึ้นนี่เหมือนไม่ได้เปิดให้ AI มันตีเลยครับ เป็น damage แบบปกติที่เคยทำได้ ปกติถ้า AI มันตีเนี่ยผมจะต้องได้ประมาณ 3,000 ครับ อันนี้หายไปครึ่งหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวลองดูแบบไม่ให้มันตีด้วยสิ ก็สรุปว่า patch มันปรับจริง ๆ นะครับ มันปรับเรื่องป้องกันของบอส tier ใหม่เรียบร้อยครับ damage หายไปครึ่งหนึ่งเต็มตีนนะ เดี๋ยวผมจะ test ไอตัวปลาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน แต่ตัว Northseeker กระทบชัดเจนครับ 50%ไม่ต้องรอ 1 นาทีฮะเท่านี้ก็เห็นชัดแล้ว ตัวปลาเนี่ยเป็นตัวที่ผมไม่เคย test damage มาก่อนหน้านี้นะ แต่คิดว่าถ้าเปิดให้ AI มันตีอ่ะยังไง DPS ก็ต้องมีแต่แตะ 3,000 ครับ 2,000 กว่า 3,000 มันไม่ควรจะน้อยแค่นี้แน่นอน เวลาเปิดให้ AI มันตีเนี่ย damage มันควรจะต้องพุ่ง เดี๋ยวขอลองกับตัวหมาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน หมาก็หายฮะ ปกติผมจะตีหมาได้อยู่ประมาณ 700 อันนี้ลดลงไปเหลือ 50 ก็เท่ากับว่า patch นี้ปรับมามีผลกระทบแน่นอน ทั้งสายคริสายเจาะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่ได้รับผลกระทบทุกตัวออกหลอดไม่กระทบนะครับเนี่ย MVP ไม่โดนว่ะ งงบอส MVP ไม่โดนครับ damage หายเฉพาะบอสมินิในลานประลองนะ อันนี้คือเน้นย้ำว่าในแค่ในลานประลองนะ ผมไม่รู้ว่าเวลาไปตีบอสจริงๆเนี่ย damage มันจะหายแบบนี้หรือเปล่า แต่นี่เท่าที่ตีดูในลานประลองบอส MVP damage เหมือนเดิม แต่บอสมินิ damage ลดลงทุกตัวแปลกณตอนนี้ที่ test มาต้องบอกว่าบอส MVP damage เหมือนเดิม แต่ที่ damage หายไปคือเป็น damage ของบอสมินิผมไม่ชัวร์นะครับ เรื่องนี้ว่าไม่ชัวร์ว่ามันเป็น bug หรือว่ามันเป็นแบบอะไรยังไง หรือมันปรับเฉพาะมินิมันไม่ปรับ MVP หรืออะไรทั้งหลายแหละ เอาเป็นว่าไม่ชัวร์ไม่สามารถตอบได้ แต่เท่าที่ test มามันได้ผลแบบนี้ครับบอส MVP ได้ DPS เหมือนเดิมบอสมินิ DPS หายไปตั้งแต่ช่วงระหว่างประมาณ 20-50% แล้วแต่ตัว